สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ อันนี้เราจะมาดูในแปลงยางนะคะว่า มาดูว่าต้นกล้ายางนะคะ ที่เราติดตาแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะ ให้กำลังใจเจ๊ชงด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้นะคะทุกคน เป็นต้นกล้ายาง budding นะคะ ที่เราเอาเม็ดมาเพาะนะคะเราเอาเม็ดมาเพาะแล้ว มีต้น งอกเกิดมาโตขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ติดตานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูที่เราติดตากันแล้วจ้ะ ค่ะอันนี้นะคะทุกคน นี่ลงมาดูตรงนี้เลย อันนี้ที่เขาโตนะคะ นี่ที่เขาโตนะคะ โตมาแล้วแบบนี้เอาเม็ดใส่ถุงนะคะ นี่ มีเม็ดด้วยนะคะ ตรงนี้นี่เห็นไหมเม็ด เราเอาเม็ดมาใส่ถุงเพาะให้เขางอกออกมานะคะ เราเอาใส่3เม็ดต่อถุงนะคะ3เม็ดแบบนี้นะคะ ต่อถุงนะคะ แต่เอาที่งอกแล้วนะคะ ที่งอกแล้ว3เม็ดต่อถุงนะคะ เอามาใส่แบบนี้เลย พอใส่ไปแล้วนะคะ เรางอกไปแล้ว เราต้องลวก ไม่ใช่ลวกนะ เราต้องเลือกหนึ่งเม็ดนะคะ เม็ดที่สวยที่สุด อีก2เม็ดเราทิ้งนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นข้อแนะนำเลยนะคะ แล้วนะคะ ทุกคน พอโตแล้วนะคะ ประมาณนี้ประมาณมวนบุหรี่ขึ้นนะคะ เราสามารถติดตาได้เลยแบบนี้นะคะ นี่เราติดตาแล้ว อันนี้เราติดตาแล้วค่ะ ทุกคนนี่เห็นไหม แผ่นตาสีเขียวนี่คือตาแผ่นตาชั้นดีที่เรามาติดนะคะ3904 600หรือ251นะคะ แผ่นตาอันนี้ นี่นะคะ ก็คือที่เราติดตาแล้วนะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะแต่สีน้ำตาลแบบนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือต้นกล้าของเรานะคะ สีน้ำตาล ตาพันธุ์ดีก็คือสีเขียวแบบนี้นะคะ แผ่นตาแบบนี้สีเขียว แล้วก็ตุ่มตาที่สำคัญนะคะ ที่เราดูเม็ดข้าวสารก็คือตุ่มตาตรงนี้นะคะ ที่อยู่บน เขาเรียกว่าบนก้านใบที่เราเอาออกแบบนี้ แผ่นตาแบบนี้นะทุกคน อันนี้คือตุ่ม ตานะคะ คือเม็ดข้าวสารนะคะ ตุ่มตาเม็ดข้าวสารอันนี้นะคะทุกคนเห็นไหม อันนี้สำคัญที่สุดเลย ถ้าแผ่นตานะคะ หมายถึงมีสีดำตรงนี้ลงมานิดนึงตรงนี้นะคะ สีดำตรงนี้แล้วหยุดนะคะ หรือข้างล่างตรงนี้นิดนึงแล้วหยุดนะคะ แต่แผ่นตาไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าที่ตายแผ่นตาดำนะหยุดแล้วนะคะ เราสามารถเอาได้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเทคนิคนะคะ แผ่นตาทั้งหมดสำคัญนะคะ แต่สำคัญที่สุดก็คือตุ่มตาตรงนี้นะคะ ตุ่มตาตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ สวยมากนะคะโอ้ดู อันนี้เห็นตุ่มตาชัดเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม เราเรียกว่าแผ่นข้าวสาร เราเรียกว่าเม็ดข้าวสารนะคะแผ่นทั้งหมดที่สำคัญที่สุดสีเขียว สิ่งนี้คือสำคัญที่สุดในแผ่นตาก็คือเม็ดข้าวสารตรงนี้นะคะ เห็นไหม โอเคค่ะ อันนี้เราติดตาแล้วนะคะ เป็นต้นกล้าเราติดตาแล้วเราพร้อมที่จะตัดต้นนะคะ ตัดต้นตรงนี้นะคะ ตัดต้นตรงนี้นะคะ ตัดตรงนี้เลย กรีดพลาสติกออกนะคะ แล้วก็ยกไปนะคะ ดึงยกไปเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปตั้งให้ แผ่นตาให้เม็ดข้าวสารตรงนี้งอกออกมานะคะ นี่ พองอกออกมา อันนี้คือ ตายางพันธุ์ดีที่เราสามารถได้ไปปลูกได้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือตายางพันธุ์ดีที่เราสามารถเอาไปปลูกได้นะคะ ถ้าเม็ดตรงนี้นะคะ ที่เราติดตาแล้วงอกออกมานะคะ ตรงนี้ แต่ที่ต้นน้ำตาลนี้ที่งอกออกมา อันนี้ก็คือยางธรรมดา เม็ดยางธรรมดาที่ไม่ใช่ยางพันธุ์ดีนะคะ เป็นยางธรรมดานะคะ ทุกคน นี่ต้องติดตาก่อนทุกต้นเท่านั้นนะคะ ถึงจะเอาไปปลูกได้นะคะ ทุกคน ค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆของ ชาวสวนนะคะ ที่เอามาฝากทุกคนนะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นตายางพันธุ์ดีนะคะ ที่เราเอามาติดตาแล้วนะคะ แบบนี้เลยจ้ะ โอเคค่ะ งั้น คลิปนี้นะคะ ก็มาฝากทุกคนเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไป เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะไปอยู่ใน สวนอะไรนะคะเป็นแปลงยางแบบนี้นะคะ หรือสวนอะโวคาโดหรือสวนทุเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า